สการ ท่านพระอาจารย์ทำยังไงถึงจะฝึก ได้ถึงขั้นโสดาบัน ก็ โยนิโสมนสิการตัวเดียวนะ ถ้ามีโยนิโส จะไปถึง มรรคผลนิพพานแน่นอนเพราะโยนิโสเป็นบุพนิมิตของอริยมรรค เมื่อกระทำโยนิโส จะทำให้อริยมรรคทั้งแปด ประชุมกัน เวลาประชุมกันเนี่ยประชุมในโสดาปัตติมรรค แล้วก็ในโสดาปัตติผลนะ อริยมรรคมีองค์แปดจะเกิดในโลกุตระจิต ไปได้ด้วยโยนิโสมนสิการเบื้องต้นโยนิโสในอารมณ์หลัก ห้าประการลมหายใจเข้าออก อาการของกายที่เคลื่อนไหวอาการของกายที่นิ่งอยู่โยนิโสห้าวิธี เมื่อมีโยนิโส เป็นบุพนิมิตให้อริยมรรคเกิด ถ้าทำโยนิโส อริยมรรคมีองค์แปดจะตามมา งั้นจะไปถึงพระโสดาบัน ไปด้วยโยนิโสมนสิการ โยนิโสอย่างใดอย่างหนึ่งนะโยนิโสลมหายใจเข้าออก โยนิโส อาการของกาย ที่เคลื่อนไหวโยนิโสอาการของกายที่นิ่งอยู่โยนิโสจนโยนิโสมีกำลัง ไปเห็นปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ เมื่อเห็นปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ จะเริ่มเห็นการเกิดการดับ ของตัวปัจจุบันธรรมที่ปรากฏ เพราะตัวปัจจุบันธรรมที่ปรากฏแก่กันและกันปรากฏเพียงหนึ่งขณะจิตโยนิโสมองเห็น ก็จะเห็นความมีและความหมดของตัวปัจจุบันธรรมที่ปรากฏเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา ทำให้วิปัสสนาปัญญาเกิด ทำอย่างไรที่จะฝึกจิตให้สงบได้ดี การเจริญปัญญาไม่ได้เน้นความสงบ ถ้าจะเอาความสงบ จะไปไม่ถึงโสดาบันนะ จะเอาความสงบต้องเจริญสมถะ เจริญสมาธินะสมาธิ ไม่ทำให้ บรรลุมรรคผลนิพพาน สูงสุดของสมาธิคือฌานอภิญญา สูงสุดสูงสุดของวิปัสสนาก็คือ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ก็ ไม่ได้เน้นเอาความสงบนะ การเจริญปัญญาเน้น โยนิโสให้ทัน ทำโยนิโสให้มีกำลัง แล้ว ให้ โยนิโสมองเห็นปัจจุบันธรรมที่ปรากฏให้ได้ กราบนมัสการ กราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์นิพพานดิบ นิพพานสุขคืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นสำนวนของหลวงพ่อพุทธทาสนะ นิพพานดิบนิพพานสุขอาตมา เคยอ่านไปนานแล้วนะ แล้วก็ลืมไปหมดแล้วนะ เเดี๋ยวไปทบทวนของท่านใหม่และเดี๋ยวจะเอามาบอกนะ นิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้เนี่ย คือ มุ่งหมายเอานิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้นะ ไม่ใช่ นิพพานเมื่อตายไปแล้วนะ นิพพานเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะ นิพพานแปลว่าดับนะ ดับกิเลส คือนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้นะ ส่วน บุคคลที่ไม่มีกิเลส รูปร่างกายแตกดับเรียกว่าปรินิพพานนะ หลวงพ่อพุทธทาสท่าน เน้น นิพพานกิเลสนะ นิพพานกิเลสเนี่ย ท่านเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน นิพพาน รูปร่างกายแตกดับ เป็นนิพพานของพระอรหันต์ กำจัดกิเลสได้แล้วเป็นพระอรหันต์เนี่ย นิพพานกิเลสทำให้เป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์สิ้นชีวิตเรียกว่าปรินิพพานนะ ท่านเน้นเอา นิพพานกิเลสนะนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ แล้วก็ นิพพานสุขนิพพานดิบเนี่ยนี่จำไม่ได้นะ อย่างไรสุขอย่างไรดิบเนี่ยเป็นสำนวนที่ท่านพูดนะ กราบนมัสการท่านพระอาจารย์มนุษย์เราตายแล้วไปไหน ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ชอบอะไรอ่ะ เราชอบทำอะไรในปัจจุบันนี้ ถ้าชอบทำบาปอกุศลกรรม ก็ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ที่สร้างเหตุไว้ บาปอกุศลธรรมก็จะนำไปทุกขติ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้า ชอบกระทำกุศล ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา สร้างเหตุ ดี ที่เราชอบกระทำเนี่ยเป็นเหตุดี ก็จะนำไปสู่สุคตินะ เจริญกุศล กุศลส่งผล ไปเกิดในสุคติภูมิกุศลประเภทไหนกุศลมีสี่อย่าง กุศล กรรมบทนะ ทานศีล ภาวนา อัปปจาวยาปฏิปตาธรรมัตธรรมเทศนาทิฏฐุชุกัมมะเนี่ย เรียกว่ากุศลกรรมบท งดเว้นจาก อกุศล แล้วก็ ขออภัยนะงดเว้นจากอกุศลกรรมบท แล้วเจริญบุญกริยาวัตถุทานศีล ภาวนาอปจาวยาปฏิปตาธรรมัตธรรมเทศนาทิฏฐุชุกัมมะเรียกว่าบุญกริยาวัตถุ เวลางดเว้นบาปอกุศล บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุ เรียกว่ากุศล กามาวจรกุศล จะส่งผลไปเกิดยังกามสุคติภูมิเจ็ด เป็นมนุษย์เป็นเทวดา ในเทวภูมิหก ถ้าเจริญภาวนาที่เป็นสมถภาวนา จนได้รูปฌานสมาบัติ รูปฌานกุศลจะส่งผลไปเกิดยังรูปภูมิ รูปภูมิ สิบหกนะ ถ้าเจริญอรูปฌานจนอรูปฌานเกิด อรูปฌานกุศล จะส่งผลไปเกิดยังอรูปภูมิสี่ ถ้าเจริญภาวนามยปัญญา จนมัคคะกุศลเกิด มัคคะกุศล เป็นวิวัตคามินีกุศล มัคคะกุศล จะ ทำลายภพชาติ หยุดการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ โสดาปัตติมรรค แล้วได้โสดาปัตติผล โสดาปัตติมรรคเกิดกำจัด กิเลสได้ห้าประการนะ กำจัดเด็ดขาดได้สามสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส กำจัดบางส่วน กามราคะ กับ ตัวปฏิฆะอย่างหยาบ ชนิดที่ทำให้ล่วงอกุศลกรรมบท โสดาปัตติมรรคกำจัดได้ สกทาคามิมรรคเกิด โสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นมาเนี่ย จะไม่เกิดในอบายภูมิต่อไป จะไม่เกิดชาติที่แปด จะเวียนว่ายตายเกิดไม่เกินเจ็ดชาติแล้วได้บรรลุมรรคผลนิพพาน สกทาคามิมรรคเกิดกำจัด กามราคะ กับตัวโทสะหยาบหยาบ ชนิดที่ ไม่ทำให้ล่วงอกุศลกรรมบท อนาคามิมรรคเกิด กำจัด กามราคะ ได้หมดไปโดยสิ้นเชิง กำจัดตัวโทสะหมดไปโดยสิ้นเชิงเนี่ย อรหัตมรรคเกิด กำจัดได้ห้าประการ รูปปราคะอรูปปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาเนี่ยถูกกำจัดหมด หมดไปโดยสิ้นเชิง นี่คือ แนวทางการปฏิบัตินะ สำคัญที่สุด โยนิโสมนสิการ ไม่รู้อะไรเลย ไม่เป็นไร โยนิโสได้เพียงอย่างเดียว ก้าวกับเคลื่อนเนี่ยทำสองอย่างเนี่ยพอแล้ว จะพัฒนาให้เข้าถึงความหลุดพ้นได้เลย หรือดูแต่ลมหายใจเข้าออก ก็พัฒนาไปสู่ความหลุดพ้นได้เลย หรือโยนิโสในร่างกาย ที่นิ่งอยู่ ก็พัฒนาไปสู่ความหลุดพ้นได้เลยเนี่ย ผู้ปฏิบัติต้องให้ความสำคัญ โยนิโสมนสิการนะ แล้วต้องจำคำว่าโยนิโสให้ได้นะ เอาไปพูดให้ติดปากโยนิโสนะ โยนิโสคือการใส่ใจโยนิโสคือการเฝ้ามองดู เฝ้ามองดูลมหายใจเข้าออกเรียกว่าโยนิโสเฝ้ามองดูการก้าวการเคลื่อนเรียกว่าโยนิโส เฝ้ามองดูไปทั่วทั่วร่างกายเรียกว่าโยนิโสมนสิการเนี่ย วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา